คุณผู้ชมคะคดียาดองมรณะค่ะตามกันต่อนะคะดูท่าทางว่าไปไปมามาเรื่องนี้เนี่ยจะมีคดีพลิกแล้วนะคะคุณผู้ชมจำได้หรือไม่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าของร้านเคมีภัณฑ์ยืนยันเป็นเสียงเดียวมาตลอดว่าตัวเองเนี่ยขายแอลกอฮอล์ที่ชื่อว่าเอทิลแอลกอฮอล์เป็นแอลกอฮอล์ประเภทกินได้ให้กับสองพี่น้องที่จะนำไปผลิตเป็นยาดองแต่ปรากฏว่าล่าสุดตำรวจไปเจอหลักฐานค่ะว่าไม่ใช่ที่ขายให้ไปเนี่ยคือเมทิลแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ชนิดที่กินไม่ได้นะคะ คือหน้าเรื่องนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมคะภาพวงจรปิดนะคะนี่ขณะที่มีการซื้อขายสารตั้งต้นและเป็นข้อถกเถียงกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นเอทิลแอลกอฮอล์หรือว่าเป็นเมทิลแอลกอฮอล์กันแน่ เพราะถ้าเป็นอย่างแรก จะเป็นประเภทที่กินได้ใช้ผลิตสิ่งของที่กินได้แต่ถ้าอย่างหลังเนี่ยไม่สามารถใช้ผลิตสิ่งของที่กินได้และถ้ากินเข้าไปเป็นพิษนะคะเป็นพิษต่อร่างกายซึ่งตอนที่ตำรวจไล่เรียงไทม์ไลน์จนมาเจอนายสุรศักดิ์หรือว่าเอสและนายสุรชัยหรือว่าอาร์ต เป็นพี่น้องกันเนี่ยก็รับว่าได้ผลิตเหล้าขาวก่อนจะขายให้นางสาวพัทรสาหรือว่าเจ๊ปูเอาไปใช้ทำยาดองและปรากฏว่าไปเกิดปัญหา ทั้งสองคนได้ไปซื้อสารตั้งต้นตัวนี้ กับคนที่ชื่ออีฟซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายเคมีภัณฑ์ในซอยขจรวิทย์ถนนเทพารักษ์ตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ซึ่งอีฟก็ยืนยันว่าขายเอทิลแอลกอฮอล์ 95% ให้ไป ปริมาณก็คือ 18 ลิตรแล้วก็เคยไปให้สัมภาษณ์ย้ำเรื่องนี้มาแล้ว ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานจนไปเจอว่าก่อนที่จะมีการขายสารตั้งต้นตัวเนี้ยให้กับพี่น้องทั้งคู่เนี่ยก็ได้สั่งซื้อเคมีภัณฑ์จากห้างหุ้นส่วนจำกัดในอำเภอพระสมุทรเจดีย์และจากการสอบถามกับห้างหุ้นส่วนนั้นน่ะยืนยันว่าที่ขายไปนะคะคุณผู้ชมฟังดีๆเขาขายเมทิลแอลกอฮอล์ให้ เพราะว่าที่คุณมาสั่งซื้อคุณก็มาซื้อเคมีภัณฑ์ตัวนี้คุณมาซื้อเมทิลแอลกอฮอล์ ตำรวจจึงรวบรวมพยานหลักฐานเนี้ย ไปขอศาลออกหมายจับคนที่ชื่ออีฟในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันปลอมปนอาหารให้คนอื่นเสพหรือใช้เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสและถึงแก่ความตายก่อนจะเข้าจับกุมอีฟที่ร้านไปดำเนินคดีนะคะ ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็แถลงสรุปข้อเท็จจริงเรื่องนี้ว่าหลังนำหมายศาลไปจับกุมอีฟ อีฟก็ยังคงยืนกรานให้การตามเดิมว่าร้านเนี่ย ไม่ได้ขายเมทิลแอลกอฮอล์ แต่ตำรวจเขาก็มีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้เหมือนกัน ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการกระทำผิดและเชื่อว่าเหตุที่ทำแบบนี้เพราะส่วนความต่างของราคาทั้งสองชนิดเนี่ยมันแพงต่างกันถึงลิตรละ100 บาทเลยนะคะ
อีฟนี่บอกว่าเอาเอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งคงเหลือค้างที่เขา กักตุนไว้มาขายให้ นี่คือให้การครั้งแรกว่าเขาขายเอทิลนะ แต่ใน fact ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเขาไปสั่งซื้อเมทิลมาขายให้เขา เอทิลแอลกอฮอล์ต้องบอกนะ1ลิตรเนี่ยราคาทั่วไป160 บาท เมทิลราคาทั่วไปคือ60 บาทต่อลิตรเห็นความต่างไหม100 บาทอย่างน้อยๆระหว่างเอทิลกับเมทิล แต่ว่าบริษัทที่อีฟไปซื้อเนี่ยตกแค่ลิตรละ14 บาทเองนะ
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยทนายความของทางด้านอีฟเนี่ยก็แจ้งต่อพนักงานสอบสวนนะคะว่ายังไม่พร้อมรับฟังการสอบสวนตำรวจจึงได้แต่คุมตัวผู้ต้องหาไว้1คืนเดี๋ยวรอการสอบปากคำอีกครั้งในวันนี้ค่ะซึ่งสำหรับผู้ที่รับผลกระทบจากคลัสเตอร์ยาดองมรณะวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมายืนยันผู้ป่วยทั้งหมดอยู่ที่ 44 คนนะคะรักษาหายแล้ว 31 คนอาการสาหัสยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 3 คนส่วนยอดผู้เสียชีวิตและยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นอยู่ที่ 10 คนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ